สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาล ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ เอ็ม โอ อาร์ พี โอ เอ็น จี เก้าเก้าเก้า โอเค ขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่สนับสนุนหมอปองในส่วนของสร้อยนะครับ Rose Quartz หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ คอลเลกชันใหม่สำหรับ quarter หน้าในช่วงของต้นปีหน้าเนี่ยจะเป็น Red Ruby นั่นเองนะครับผม โอเค อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาตั้งสมาธิกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผม เราไปเริ่มกันเลย ต่อไปชาวราศีเมษจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม มีคนชมว่า deck นี้สวยนะฮะ deck นี้คือ Tarot Golden Tarot อ๋อ กลับหัว <laughs> Golden Tarot Renaissance นะฮะ โอเค อืม ชาวราศีเมษนะครับ มา จะเกิดอะไรขึ้น ปุ๊บ สัปดาห์นี้คุณได้ The High Priestess นะครับ โอเค something underneath นะฮะ โอ้โห เพราะฉะนั้นใช้ sense ค่อนข้างเยอะ สำหรับชาวราศีเมษในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเองจะเขาเรียกอะไรผจญอยู่กับคนที่มีความคิด ในใบหน้าเขาเป็นลักษณะหนึ่งนะครับผม แต่ว่า ภายในนี้ก็อีกแบบหนึ่ง ผมรู้สึกว่าคุณดีลอยู่กับ คุณดีลอยู่กับสถานการณ์ที่มองออกยากมากๆ ตีความยากมากๆ ในสิ่งไม่สามารถตีความจากจากสิ่งที่เขากระทำหรือว่าสิ่งที่เขาบอกได้ ต้องดูว่าลึกๆแล้วจริงๆเนี่ยเขาต้องการอะไร ไม่สามารถตีความได้โดยผิวเผินมากๆนะ ด้วยพลังงานของ The High Priestess นี้หมอคะดูดูดูในลักษณะที่มันเป็นเรื่องของคู่เนี่ย ถ้าเกิด The High Priestess เนี่ยดีลอยู่กับคนที่ไม่พูดความจริงกับคุณอะดีลอยู่กับคือเขามีคือ จะเรียกว่าโกหกไหมเออบางทีเขาอาจจะไม่บอกคุณเฉยๆ ไม่ได้โกหกคุณ หรือว่าบางทีเขามีอะไรที่ ไม่ได้บอกคุณทั้งหมดนะเป็นเป็นสถานการณ์ที่คุณเองไปเจอว่ามีบางอย่างที่เขาบอกคุณไม่หมดนะ ในสถานการณ์นี้นะครับผม โอเค เอ๊ะ หมอคะ มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ไหม The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ในสำรับ Major Arcana Major Arcana เป็นพลังงานภายนอกที่กระทำกับตัวคุณ เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณแน่ๆแหละ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานของคุณก็ได้นะครับผม อย่างเจ้านายไม่บอก อยากได้อะไรไม่บอกแล้วทำงานออกไปแล้วทำผิดอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องให้เรากลับมาแก้ นี่ก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน หรือว่าเรื่องของการเงินเหมือนกัน บางทีคุณเองมองว่าโอ้ยไอตัวนี้แหละมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ชาร์ตมันมาอย่างนี้แล้วโหดู technical analysis ปื๊ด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 ปรากฏว่าอ้าวเฮ้ยเอาจริงๆแล้วมันไปอีกทางหนึ่ง <laughs> นะครับผม เพราะฉะนั้นไพ่ The High Priestess นี่เป็นอะไรที่ตีความกว้างมากๆ แต่ถ้าเกิดคุณเองมีปัญหาก็เข้ามาปรึกษาส่วนตัวเป็นพลังงานเฉพาะของคุณนะครับ แอดไลน์ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะ โอเค คราวนี้ในส่วนของโหราศาสตร์ โหราศาสตร์หมอปองใช้โหราศาสตร์ตามเกณฑ์ตะวันตกนะครับผม โอเค เกณฑ์ราศีของคุณดูใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะครับ มีเขียนไว้นะ ในวันที่ สิบหก อ่า ในวันที่ สิบหก นะครับ เราเริ่มต้นเช่นเคยนะ วันที่ สิบหก ดาวจันทร์นะ เราเริ่มดาวจันทร์ในราศีกรกฎนะฮะ เออ ดาวจันทร์ในราศีกรกฎนี่เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะ สิบสาม องศาราศีกรกฎนะครับผม จะมีเรื่องนะ วันจันทร์นี้จะมีเรื่องเป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ใช่ไหม ก็จะมีเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเอ่อให้ยุ่งและวุ่นวาย หรือว่าจัดการในส่วนของความสัมพันธ์นะ อย่างที่ผมบอกไปแล้ว และเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวคุณมากๆนะฮะ เอ่อ อย่างเช่นครอบครัวของคุณหรือคนที่อยู่ใต้ชายคาเดียวกับคุณนะครับผม ครอบครัวนี่นับง่ายมากนะฮะ โดยเฉพาะมีคนถามหมอคะ เอ่อ คนที่เป็นครอบครัวนี่หมายถึงแฟนหรือเปล่า จริงๆอาจจะยังไม่ใช่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในชายคาร่วมกันนะฮะ เวลาผมพูดถึง เอ่อ พลังงาน เรือนที่สี่นะครับผม หรือเรือนที่เกี่ยวข้องกับบ้านเนี่ย เอ่อ เกี่ยวกับถ้าเทียบเป็นโหราผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเทียบเป็นโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันก็คือพันธุใช่ไหม คราวนี้ในส่วนนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน หมายถึงตัวบ้านจริงๆ หมายถึง physical ของตัวบ้าน หรือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัว มีคนชอบถามว่าไอ้ครอบครัวเนี่ยคือยังไง ก็คือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณใต้ชายคาเดียวกัน คุณ คุณอาจจะไม่เรียกเขาว่าพ่อว่าแม่ แต่เขาทำหน้าที่ เอ่อ เปรียบเสมือนหรือเทียบเท่า อ่า เขาเรียกอะไรดี ผู้ปกครองของคุณ การเดียนของคุณนะฮะ หมอคะ <laughs> หมอคะ หนูมีสามีเนี่ยทำตัวเหมือนพ่อหนูเลยค่ะ <laughs> หรือผมมีภรรยาเนี่ยทำตัวเหมือนแม่ <laughs> หรือพ่อด้วย <laughs> นะฮะ น่ะ คนลักษณะนั้นที่มีหน้าที่ปกครอง ถ้าเทียบกันมันเหมือนกับเขาเรียกว่า guardian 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 ก็คือคนที่ดูแลถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่สายเลือดก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะครับผม แล้วเป็นยังไงครับผม ดาวจันทร์นะฮะ เล็งอะไรครับในส่วนของราศีกรกฎในวันจันทร์นี้ยังไม่มีอิทธิพลเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นแค่เรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันเฉยๆ มีปฏิสัมพันธ์กันอย่างเล็กน้อย ไม่ได้มีอะไรอย่างลึกซึ้งนะฮะ แต่ว่ามีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาในวันจันทร์แน่นอนนะฮะ ต่อไปนะฮะ วันอังคารนี่แหละเป็นประเด็นนะฮะ วันจันทร์ผมจั่วหัวไว้ใช่ไหม วันอังคารนะ ดาวจันทร์ยังสถิตอยู่ในราศีกรกฎอยู่ ถ้าคุณเห็น แต่ว่าย้ายไปที่ ยี่สิบหก องศา แล้วตอนนี้เนี่ย ยูเรนัสนะฮะ เอ้ย โทษที พลูโตอยู่ในราศีกุมนะ เพราะฉะนั้นก็จะเล็งอยู่ในเกณฑ์เขาเรียกเล็งพอดี หรือว่า oppose นั่นเอง คำว่า oppose เนี่ย หมอคะ หนูเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ หนูเรียน เอ่อ เลขาคณิตมา geometry มา ตัว oppose หรือว่าเล็งนี่หมายถึงอะไรหมายถึงมีการทำมุมกันของดาวสองดาวเนี่ยนะ ในช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นดาว เรารู้อยู่แล้วนะฮะว่าดาวพลูโตนะฮะใครตามหมอปองเนี่ยหมอปองพูดทุกคลิปแหละพลูโตเนี่ย เป็นดาวแห่งการ transform เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นดาวแห่งการ ทำลายระบบเก่านะฮะหรือพูดง่ายๆว่าคือถ้าเปรียบเทียบพลังงานเป็นพลังงานจักรวาลเนี่ยของ Tarot Card นะในส่วนของดาวพลูโตเหมือนกับ The Death หรือว่าเทพ Hades หรือ Hades นะฮะแล้วแต่ว่าคุณจะ whatever your pronunciation is คือแล้วแต่ว่าคุณจะออกเสียงยังไงนะฮะไม่มีไม่มีกฎอะไรตายตัวนะ <laughs> อย่างคนอังกฤษเรียกว่าอะไรครับผมขวดน้ำโบโว <laughs> โบโว <laughs> โอเคไหมในขณะที่อเมริกันเรียกว่าอ่า อ่า bottle of water water นะ water water นั่นเองนะ water โอเคอ่ะฮะในขณะที่ British accent ก็จะ be like uh, bottle water bottle water <laughs> แบบนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่อยู่อังกฤษจะหาว่าผมล้อเลียนนะก็แปลกดีว่าไปอ่านเจอในคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าคนที่เป็น British เนี่ยเขาชอบเอ่อสำเนียงอังกฤษซึ่งแปลกดี เออโทษทีสำเนียงอเมริกัน <laughs> แต่ว่าเออเท่าที่ผมอยู่อเมริกามาเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยอเมริกันเนี่ยจะชอบ เอ่อสำเนียงของคนอังกฤษมากกว่านะมันดูมันดู elegance มันดูหรูหราดิ <laughs> โบว <laughs> โอเคอ่ะคราวนี้ดาวจันทร์เล็งกับดาวพลูโตเป็นเรื่องของการ disrupt เรื่องของความสัมพันธ์และเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะผมอย่างที่ผมบอกแล้ววันอังคารเนี่ยมีเรื่องของคือวันจันทร์อาจจะเป็นชนวนหรือเป็นจั่วหัวมีควันนะฮะแต่ like smoking guns like มีมีเหตุ <coughs> มีเหตุและปัจจัยเกิดขึ้น ในวันอังคารเนี่ยอาจจะเป็นผลคือเหมือนกับได้รับผลลัพธ์ตรงนั้นและและเริ่มมี disruption หรือมีการขัดแย้งมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นจริงๆบางส่วนของผู้คุณอาจจะตัดสินใจซื้อบ้านนะครับผมผมบอกแล้วใช่ใช่ใช่ซื้อบ้านเลยเรื่องใหญ่ไง หรือว่าเป็นเรื่องของครอบครัวตัดสินใจ อะไรดี engage มั่นนะครับผมหรือว่าตัดสินใจแต่งงานตัดสินใจคบกับคนนี้แหละแล้วไม่คบกับคนนั้น หรือบางคนบอกว่า อาจจะเป็นลักษณะที่ คบคนนั้นแล้วก็ตัดสินใจกับคนนี้ <laughs> อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่า เอ่อพลังงานนี้ apply ในทุกๆราศีไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีไหนมีคนชอบถามว่าเอ๊ะหมอนี่หมอพูด พูดเอ่อเมื่อกี้พูดราศีกรกฎเมื่อกี้พูดราศีกุมเอ่อดาวอะไรพวกนี้มันเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นเฉพาะราศีที่ผมพูดหรือเปล่านะถ้าเป็นโหราศาสตร์ไม่นะไม่เลยนะคือ เกิดขึ้นกับ ทุกๆราศีนั่นเองแต่ว่าผลลัพธ์หรือว่าเขาเรียกอะไรปริมาณหรืออิทธิพลที่มีต่อแต่ละราศีเนี่ยอาจจะลดหลั่นกันไปแต่ว่าถามว่าพลังงานโหราศาสตร์เนี่ยก็คือมันมีผลกระทบต่อคุณแน่นอนนะมากน้อยเนี่ยแตกต่างกันนะโอเคต่อไปเราไปวันพุธวันพุธคืออะไรวันพุธดาวจันทร์ย้ายไปสู่ราศีสิงห์แล้วครับผมและทับดาวอังคารโอ้โหจันทร์อังคาร <laughs> มีดาวพุธเลยไหมหมอ ไม่ใช่วันนะคือดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีสิงห์ดาวอังคารสถิตอยู่ในราศีสิงห์ดาวจันทร์สถิตอยู่สิบองศาราศีสิงห์ดาวอังคารสถิตอยู่ห้าองศาราศีสิงห์ฝ่ายองฝ่ายองศาฝ่ายองศาห้าองศา ถือว่าทับกันนะ conjunction ได้ได้สู <laughs> conjunction นะ conjunction นะโอเค conjunction ก็คือการทับนะครับผมคราวนี้ดาวจันทร์กับดาวอังคาร conjunction เนี่ยผมรู้สึกวันพุธเนี่ยพอวันจันทร์มีชนวนวันอังคารมี disruption มีเหตุเกิดวันพุธเหมือนกับเข้าไปแล้วก็ตัดสินใจแต่ตัดสินใจเร็วมากๆตัดสินใจอาจจะเกิดความประมาทอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเพราะฉะนั้นระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของคุณและในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ เออเหมือนกับฝนตกแล้วนะคุณจะ ไม่เอาร่มไปก็ไม่ว่านะคุณอาจจะเปียกแค่นั้นเองใช่ไหม อ่า หรือบางคนก็โอ้ walk in the rain ก็คืออยากจะเดินตากฝนอันนั้นก็แล้วแต่นะฮะเอ่อ free will เป็นของทุกคนนะครับผม free will เป็นของทุกคนแต่สิ่งที่พลังงานจักรวาลจัดให้ก็เป็นสิ่งของของจักรวาลเหมือนกันและเขาก็ไม่สนคุณนะฮะเออนั่นก็คือผมพยายามถ้าใครปรึกษาส่วนตัวผมจะผมจะบอกอยู่แล้วว่าการที่คุณรู้เอ่อเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่ให้คุณเขาเรียกว่าอะไรขอให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในส่วนตรงนั้นไม่ใช่นะ ผมสอนหลายครั้งแล้วเนาะก็คือสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงคือการกระทำของตัวเราไม่ใช่เราไปขออ้อนวอนให้ดวงดาวเปลี่ยนไม่ใช่นะครับผมดวงดาวไม่มีวันเปลี่ยนคิดง่ายๆเลยว่าไอ้พิธีกรรมทั้งทั้งหลายของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้วงจรหรือดวงดาวโคจรเปลี่ยนไปไหมถ้ามันไม่เปลี่ยนนะครับในตามความเชื่อของโหราศาสตร์ถือว่ามันไม่มีผลครับ เนาะโอเคป่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นพิธีกรรมน่ะมันอ่อนมากๆไม่แทบจะไม่มีผลใดๆกับกับจักรวาลเลยนะฮะคือถ้าเกิดคุณอธิษฐานแล้วดวงดาวเปลี่ยนวงโคจรน่ะอันเนี้ยจะมีถือว่ามีอิทธิพลต่อ ต่อ ต่อตัวคุณในเชิงของโหราศาสตร์เพราะโหราศาสตร์ที่แท้จริงโหราศาสตร์ที่แท้ทรูเนี่ย เอ่อมันก็จะไม่ไปปนเปื้อนกับความเชื่อที่ที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมอ่ะมันไม่มีพิธีกรรมอ่ะครับนึกออกไหม <laughs> โหราศาสตร์ตะวันตกกันนะโอเคอ่ะ โอเคอ่ะ แล้วบางคนก็ถามอ่ะแล้วงั้นจะดูทำไมถ้ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ก็ต้องดูสิครับคือมันก็เหมือนกับอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าฝนตกอ่ะคุณจะผมบอกว่าฝนมันจะตกนะส่วนคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องนึงแล้วก็คุณจะเตรียมร่มไปเตรียมตัวไปไหมแต่ว่าไม่ใช่ให้คุณไปแห่นางแมวไล่ฝนหรืออะไรเงี้ยฝนก็ยังตกอยู่ดีโอเคไหมครับเนาะคือให้คุณเตรียมตัวสำหรับตัวคุณเองไปนะพร้อมที่จะรับเอ่อเปิดรับถ้าเป็นโอกาสดีๆก็จะได้เปิดรับถ้าเป็นเรื่องราวที่อาจจะต้องระมัดระวังก็จะได้เตรียมตัวรับไว้ได้นี่หรอไหมครับโอเคนะ อ่ะเราไปกันต่อวันพฤหัสนะฮะวันพฤหัสโทษที วันพฤหัสโอเคดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีสิงห์เล็งดาวศุกร์ว้าวดาวจันทร์เล็งดาวศุกร์นี่ผมรู้สึกว่าใครที่ กำลังมองมองคุยคุยกับคนคุยหรือมีความสัมพันธ์ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนใหม่ๆหรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรคู่สามีภรรยากันจริงๆหรือว่ายังไม่ได้ดำเนินไม่มีลูกไม่มีพันธะไม่มี attachments นะครับผมไม่มี bonds ทั้งหลายนะครับ ได้ตื่นเต้นกันสำหรับในวันในวัน Tuesday Thursday ก็คือในวันพฤหัส ดาวจันทร์สถิตอยู่ยี่สิบสององศาราศีสิงห์นะฮะแล้วเล็ง ดาวศุกร์นะครับผมเล็งดาวศุกร์แต่เล็งดาวศุกร์แบบอ่อนๆเพราะดาวศุกร์อยู่ที่เท่าไหร่สิบสี่องศาราศีกุมภ์ก็ เกณฑ์ประมาณเจ็ดองศาก็ห่างจากห้าองศาไปแล้วใช่ไหมก็ไม่ conjunction เท่าไหร่แต่ว่าก็ยังถือว่าอ่ะมีมีนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้น ในสัปดาห์เนี้ยนะวันพฤหัสเนี้ยตัวคุณเองอาจจะเจอใครก็แล้วแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์จรนะฮะโอเคไหม <laughs> ความสัมพันธ์จรเป็นคู่รักแต่เป็นคู่รักแบบ transit <laughs> หมอคะไอ้คู่รัก transit เป็นยังไงถ้าจะพูดให้เห็นภาพอาจจะเรียกว่า one night stand ก็ได้นะ อืม หรืออาจจะเจอคนที่ถูกใจมากๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากให้เขาเป็น one night stand แต่มันมาแล้วมาเร็วเค็มเร็วไปเร็ว นะในลักษณะนั้นต่อไปวันศุกร์ วันศุกร์ดาวจันทร์เราย้ายจากราศีสิงห์ไปเป็นราศีกันย์เรียบร้อยดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ห้าองศาราศีกันย์นั่นเองนะครับผมแล้วเล็งอะไรไหมเล็งฮะเล็งดาวเสาร์นะครับผมโอเคดาวจันทร์เล็งดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเสาร์เอ้ยโทษทีเออเล็งดาวเสาร์เป็นวันศุกร์ที่ค่อนข้างน่าเบื่อทีเดียวผมรู้สึกว่าตัวคุณจะติดแงกอยู่กับหน้าที่การงานเพราะดันดาวจันทร์ดันไปเล็งดาวเสาร์แล้วดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกันย์ก็คือเหมือนเป็นลักษณะที่จิตหรือใจที่ต้องการที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรดี ประณีตละเอียดละออทำให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเอ่อวันศุกร์นี้เป็นวันศุกร์ที่ถ้าคุณดิวอยู่กับเรื่องของความสัมพันธ์นี้ผมบอกเลยว่าคุณจะดิวดิวอยู่กับคนที่เข้าใจยากมากๆพูดยากฟังยากอธิบายไปแล้วเขาไม่ยอมรับอธิบายไปแล้วเขาจะไม่ยอมเข้าใจได้ง่ายๆนะครับผมโอเคป่ะหรืออ่าจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะมี เออเขาเรียกอะไรดีปากเสียงก็ได้นะหรือว่าคือ มีการพูดคุยโต้ตอบมี communication ที่ไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่นะมีการสื่อสารที่ไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยลงไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่สำหรับ ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกันนะฮะแล้วเล็งดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์นี่เป็นดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นดาวเสาร์ที่ เป็นดาวเสาร์ที่ฟัสซี่อ่ะเป็นดาวเสาร์ที่ไม่ได้อยู่ในเรือนของตัวเองนะครับคืออยากจะห้ามแต่ว่าก็ห้ามได้ไม่ถนัดปากเป็นลักษณะนั้นอ่ะก็คือ เอางี้ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นคนที่หวังดีอาจจะเป็นป้าคนหนึ่งก็แล้วกันนะเออมีมีป้าคนหนึ่งที่เขาหวังดีกับเวลาคุณเองคบกับใครสองคนแล้วเขาก็ให้คอมเมนต์มาว่าโอ้หนูตรงเนี้ยคนนี้อู้ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ในขณะที่ตัวคุณเองพยายามจะเก็บข้อมูลคนคนนั้นด้วยตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องเรื่องไม่ก็ไม่ใช่เรื่องป้านะ แต่ว่าแล้วป้าก็คอมเมนต์เนาะแต่ว่า เออเราก็เองก็พยายามที่จะศึกษาตัวตนของเขาอยู่อะไรเงี้ยแล้วป้าก็มามามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมจะเรียกว่าอย่างนั้นอย่างสุภาพนะให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เลยอาจจะขัดใจอาจจะขัดแย้งอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออจุกจิกหรือว่าเข้ามา เข้ามาเอ่อ <laughs> เข้ามาเผือก <laughs> อะไรอย่างนั้นในลักษณะนั้นนะครับผมหรือว่าเป็นถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยอันนี้คือเกินต้านจริงๆก็คือเจ้านายโหดมากๆให้งานวันศุกร์นะครับผมตอนสี่โมงครึ่ง <laughs> คือตอนสมัยทำงานเนี่ยผมเลิกห้าโมงไง แล้วผมวันศุกร์นี่เป็นอะไรที่ เอ่อจะรีบกลับบ้านอ่ะ <laughs> เออเป็นคนชอบรีบกลับบ้านเพราะว่าบ้านอยู่ไกลไงเออต้องขับรถ <laughs> ขับรถไกลกลับบ้านอ่ะขับรถสามชั่วโมงไกลไหมล่ะอืม เพราะฉะนั้นก็เลยอยากกลับบ้านเร็วอ่ะ <laughs> วันศุกร์นะเออเราต้องขับรถไกลอ่ะนะเออ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีแต่เจ้านายให้งานพอดีนะครับผมโชคดีนะที่เจ้านายในชีวิตจริงของผมเจ้านายตอนที่ทำงานจ็อบสุดท้าย ที่เป็นวิศวกรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ให้งานแบบนั้น <laughs> คือเจ้านายใจดีถามว่าทำไมเจ้านายก็กลับด้วยเหมือนกัน <laughs> สมประโยชน์สมประโยชน์เจ้านายก็กลับเร็วเว้ย <laughs> ลูกน้องก็เลยกลับเร็วได้เหมือนกัน <laughs> โอเคอ่ะอืม คราวนี้ เราก็ไปกันต่อนะเราเป็น work life balance ไงอ่า company หรือว่าบริษัทอ่ะ อ่าเขาเรียกอะไรดีอ่ะแนะนำให้คุณเอง work life balance ไงอ่าทำงานกับ ทำงานกับการการใช้ชีวิตให้มันสมดุลกันนะไม่ใช่มีแต่งานกับงานกับงานใช่ป่ะล่ะนะครับผมโอเค อ่ะต่อไปวันเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงวันเสาร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกัน ฉีกออกจาก ดาวเสาร์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไปเล็งไปเล็งอะไรไปเล็งเนปจูนดาวจันทร์เล็งเนปจูนนี่ จะเป็นเหมือนกับผมรู้สึกว่ามีสองกรณีเลยเป็นวันเสาร์ที่ตัวคุณเองจะมีจินตนาการเยอะมากเลยนะฮะเออมีไอเดียโลดแล่นมากๆแต่ว่าไม่รู้ทำได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าดาวจันทร์ สถิตอยู่ในราศีกันย์แล้ว เล็งกับดาวเนปจูนที่สถิตอยู่ในราศีมีนเนปจูนอยู่ในราศีมีนนี่คือเป็นดาวเนปจูนที่อยู่ในเรือนของตัวเองเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าเรือนหรือว่าเป็น rulers นะฮะซึ่ง คราวนี้มันก็จะยิ่งหูเจ้าไอเดียนะมีจินตนาการโหอะไรเพียบเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะเยอะแยะ มากสิ่งมากอย่างหลากหลายนะครับผมแล้วก็ดาวจันทร์ที่อยู่ในราศีกันเนี่ยมันเป็นลักษณะดาวจันทร์ที่ฉันอยากจะทำให้มันได้อยากจะทำให้มันเป็นอยากจะทำให้มันดีอยากจะเนียนอยากจะประณีตเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะฟุ้งนิดนึงนะฮะในช่วงของวันจะเอ่อวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เป็นยังไงวันอาทิตย์ โอเควันอาทิตย์นี่ต้องขมวดรวบปมความคิดของคุณเพราะว่าดาวจันทร์เล็ง North Node หรือว่าราหูและทับแน่นอนครับ โหราศาสตร์ตอนตกนี่ง่ายนะฮะ ราหูเนี่ยจะอยู่ ไม่เกินสองเรือนเอ้ยโทษทีราหูกับดาวเกตเนี่ยจะอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะเป็นเงาแก่กันและกันเป็นเงาที่ตกทอดจาก โลกกับดวงอาทิตย์ใช่ไหมล่ะแต่ว่า เอ่อในในโหราศาสตร์ไทยนี้ให้เกร็ดไปนิดนึงเนาะโหราศาสตร์ไทยนี่ดาวเกตอยู่จะจะอยู่ห่างประมาณสองราศีหรือสองเรือนของราหูซึ่งเออก็เลยแปลกๆนิดนึงนะฮะไม่เหมือนกันนะครับผมเราไปหาเกณฑ์ว่ามันเป็นยังไงไม่มีคำตอบสำหรับโหราศาสตร์ไทยอันนั้นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมเลือกใช้โหราศาสตร์ ตะวันตกแทนโหราศาสตร์ไทยเพราะว่ามันมีบางอย่างที่อธิบายไม่ได้คราวนี้ไอ้มีบางอย่างที่มันอธิบายไม่ได้เนี่ย ไอ้ตัวผมเนี่ยเป็นสายที่แบบต้องการหาเหตุผลแล้วก็หาความจริงที่ที่สูงขึ้นเสมอเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรติดอยู่ แล้วมันให้คำตอบได้ไม่ได้ผมก็ผมก็รู้สึกหงุดหงิดผมก็เลยไม่ใช้ผมก็เลยกลับมากมาใช้โหราศาสตร์ตะวันตกแทนนะครับแค่นี้โอเค เอ่อเราไปกันต่อ หมดแล้วนี่นะโอเควันนี้วันอาทิตย์เรียบร้อยโอเค เพราะฉะนั้นเออ เราก็ฝากกันไว้เท่านี้นะฮะสำหรับในเชิงของโหราศาสตร์นะฮะถ้าใครต้องการปรึกษาลงรายละเอียดในหลายๆเรื่องของคุณไม่ว่าจะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินของคุณโชคลาภนะครับผมเรื่องของการลงทุนเนี่ยตอบถ้าคือจะตอบได้ก็จะตอบนะฮะเออถ้าใครไม่รู้ว่าหมอปองมีช่องที่พูดเรื่องของการลงทุนอยู่เพียวๆก็มีนะหมอปองไม่ได้ดูเรื่องของโหราศาสตร์อย่างเดียวงานที่ทำเนี่ยเป็นวิศวกรใช่ไหมแล้วก็เคยรันร้านร้านอาหารนะฮะเคยเป็นเชฟเป็นซูชิเชฟเคย ไม่ไม่ใช่เคย <laughs> เป็นนักโหราศาสตร์อยู่นะครับผม <laughs> แล้วก็เป็นนักลงทุนด้วยลงทุนในหุ้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ลงทุนในคริปโตเนาะโอเคถ้าใครสนใจก็ลองไปติดตามดูนะฮะ เอฟ ซี ที่อยู่กันมานานระดับห้าปีเนี่ย สี่ถึงห้า ปีจะรู้ว่าผมทำอะไรบ้างแล้วนี่ก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ผมจะทำนะฮะโอเคและนั่นคือสิ่งที่ผมเอามาฝากไว้นะ <laughs> โอเคก็วันนี้นะฮะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมใครมีอะไรอยากจะถามนะฮะแอดไลน์มาถามนะ M O R P O N G เก้าเก้า วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่โชคดีเทวารักษ์